อ้าวนะครับ ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยนะครับ ก็วันนี้จะพามารีวิวซีด Minecraft เป็นหมู่บ้านนะครับ Village ที่เป็นหมู่บ้านที่มีประมาณสามหมู่บ้านในแมปเดียวนะครับ ก็หลายคนอาจจะรู้แล้วนะครับ แต่สำหรับคนที่ไม่รู้ก็ดูไว้นะครับ ซีดใส่ตามผมไปเขียนว่า โอ เอ็ม จี แต่เป็นตัวพิมพ์ใหญ่นะครับ ก็ ใส่ตามผมไป ชื่อนี้จะชื่ออะไรก็ได้ครับ ไม่จำเป็นต้องเขียนตามผมครับ ก็นี่ก็มีแค่ชื่อ คือค่อยจำได้ เขียนว่า โอ เอ็ม จี ไปครับ ก็ดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บ นี่ ก็เดี๋ยวมัน โหลดภาพไกลไม่ได้ อ่ะ ก็ครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้ใช่ป่ะครับ เกิดตรงนี้นะ ใช่ป่ะ แล้วก็นะครับ เดินตาม เอ้ย เดินข้ามมานะครับ นะครับ ก็เห็นหมู่บ้านแล้วใช่ป่ะ เออ นะครับ ก็เราก็จะเห็นหมู่บ้านแล้ว นี่ เป็นหมู่บ้านที่หนึ่งนะครับ ก็โอเค สวยงาม อ่า ครับ ก็เป็นหมู่บ้านอัน อันแรกของ ซีดนี้นะครับ สวัสดีพวก นะครับ ก็มีแค่นี้นะครับ ส่วน อย่างอื่นก็เดี๋ยวดูกันต่อไป ก็เป็นหมู่บ้านที่ เออ นะ น่าอยู่อุดมสมบูรณ์ เพราะตรงนี้มันก็มี มีแปลงผักประมาณ สามแปลงนะครับ แล้วก็จำไว้คือเราเดินมาจากฝั่งนู้นใช่ป่ะ เรามาอยู่ฝั่งนี้ปุ๊บ ให้เราไปฝั่งนู้นครับ ไปฝั่งนู้นอีกนะครับ เปิดภาพไกลน่าจะเห็นแล้วแหละ ครับ นี่ไปฝั่งนี้นะ นี่ ห่างกันไม่ ไม่ไกลครับ ยังเห็นอยู่เลย นี่ ก็จะเป็นหมู่บ้านอย่างนี้ เห็นปะ เออครับ ก็หมู่บ้านนี้ผมชอบนะครับ มัน เท่อะ เออ มันมีอย่างเงี้ยขึ้นมาเนี่ย มี เขาเรียกอะไร คล้ายหอคอยอะ เออ ครับ ก็ไปแล้วกับหมู่บ้านที่หนึ่งครับ อีกหมู่บ้านหนึ่งอยู่ฝั่งนี้ครับ นี่ นะครับ ก็เจออีกแล้วครับ มีสามหมู่บ้าน อยู่ใกล้ๆกันเองครับ ก็ มันหาง่ายมาก ส่วนหมู่บ้านนี้จะ เล็กหน่อยครับ จะเล็กกว่าเพื่อนนิดนึงครับ ก็โอเค สำหรับสามวินแลก นะครับ สำหรับสามหมู่บ้านในแมปเดียวก็ซีเดียวก็เขียนตามผมไปเลย นะครับ ก็โอเคสำหรับวันนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดซับกดแชร์กันด้วยนะครับ ก็โอเค บาย